โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเข้าสู่ช่อง GOTD Channel หรือจะเรียกว่า GOTD Channel ก็ได้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox ในแมป พูนั่นเอง เอ้ยไอไอเอ็งรู้จักหมีภูเปล่า
อืมก็รู้จักนะทำไม
รู้จักหมีภู เออนั่นแหละหน้าตาเป็นไง หน้าตาเป็นไง
มีตัวสีเหลือง
อ่าฮะ ตัวสีเหลือง แล้วไงต่อ
หน้าตาที่ติดอยู่ ติดอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยติดติดติดกับไฟฉายเองเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ไอ้นี่ไงเจอแล้ว ลุมกระทืบมัน
ฮะ
เอ๊ะใจเย็นก่อน
เอาตัวเหลืองเหมือนกัน พี่โก้เนี่ยบอกเอ็มเป็น spy มาตลอดเลย
เออ spy มาเนี่ยส่งข้อมูลให้หมีภูมาเนี่ย
อยู่กับใหม่นะ
โดยแบบนี้พวกเราก็ได้ไปลองเล่นกันมาก่อนแล้วนะครับ ไปตัดภาพไปในเกมเลย เฮ้ออย่างระดับพวกเราอะ hard nightmare อะไรกระจอกอย่างพวกเราต้องเล่น normal
เฮ้ยเราเล่นคัดกระจกกระจกก่อนไหม
เอ้ยกดผิดกดผิดกดผิดเผลอกดข้ามชินไปนะ เออเธอจะหนีไปได้ไงเนี่ย
How do we escape? What the
ทางออกอยู่นู่น อ๋อ
อ่าฮะแล้วทางออกอยู่นู่นแล้วพวกเราต้องไปไหน
มานี่ เอ้ยแม่เหล็กอยู่ตรงนี้เลย
แต่เดิมแต่เดิม แต่
ต้องได้ของชั้นสองมาเฉยเลย
อุ๊ยอะไรมา มองซ้ายมองขวาไม่มีตัวอะไรเดินได้ อืม เกมนี้ดูเป็นเกมที่ดูชิวๆไหม
เอ้ยเดินไปเจอหมีภูเฉยเลย โอ
อือหือ้
ย
นี่คืออะไร ครีมเหรอ
อืม
ของของ
มันใช้ตรงไหนอะไรยังไง นู่นนู่นเลย อือ โอ้ยมืด
โหวับหนีอีกแล้วหมีภู
ไม่ว่าหนีมันมาอีสานแทน
What the ขาวด้วย
โอกรับช่วงต่อไหม
ไม่เราเราจะไปเราเราเราไปทำของ โอเคได้อะไรมา เทปเหรอ
ทำไม มีภูจึงจามแต่พระเจ้าไม่หยุด อ๋อ
เออ เทปต้องใช้ตรงนู่นเลย เออ เออฮะ แล้วก็ไปตรงนู้น โอ้ยตกใจตัวเห็นตัวสีเหลือง โอเคต่อไป ปุ่ม โอ้ยหมี ห้องน้ำไม่มีไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
ไม่มี ไอ้ภูเจ้าเพื่อนยากวงตั้งดา
อืม
ไอ้ภูไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหม
แบบนั้นหาทางไปแบบ
เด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 วเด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 วเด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 ว อ้าวสวัสดี
จะมีไรอ่ะ สิงโตเองทำตัวสีเหลืองเลยไหมมันกลัว ไอ้ย่าไอ้ตัวเหลืองของจริงมาแล้ว
ตัวหลังของจริงมันไล่เราอยู่ โอ้ยเดินติดแย่จัง
เราต้องการปุ่มซึ่งปุ่มหาตรงไหน
เอ้ยไอหมีบ้าหมูเฮาเต้นลำ
หลงเลย
ถ้าคุณโดนพวกเสียงเมื่อไหร่
อันตัวข้างของทางอยู่ในโรงพยาโรงพยาบาล
เฮ้ยหมีมาจากไหน
ไปไปแล้วไปแล้วไปไหนก็ไม่ทราบได้ แก้อีกแล้วเหรอ โอ้ย
โอ้ย โอ้ย อาหาเดินไปจ้าเอมัน
สิ่งที่อันตรายที่สุดคือ ตอนนี้เราต้องอยู่คนที่ชื่อว่าสิงโตและสิงโต เอ่อ
มันกำลังไปรีบไปช่วย
อาจจะแบกได้อาจจะแบกได้สิงโตยังแบกได้ไหม
เจริญพรเดินไปจ้าเอ๋
โอ๊กกดโอ๊กมาช่วยกดช่วยกัน จะทำได้มั้ย
เอ้า เกมบั๊กบันนี่
อ๋อต้องซื้อเฟิร์สก่อนช่วยเพื่อนได้อืม
น่าทำได้
ต้องชักแต่ว่าเลเวลต้องเยอะคือไปก่อน ช่วยไม่ได้จริงละรันละ
อ่า
เดี๋ยวนะจะแบบ
แหละ
ไอ้ปุ่มมันอยู่ไหนไอ้ปุ่มเนี่ยปุ่ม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 
เดี๋ยวจะอี
ไอเทม ไอเทมหาไม่ค่อยเจอนี่อะไร มีคนลงมาแล้วเหรอ เออ เดี๋ยวสองคนแล้วเหรอ
สอง
โอเคเดี๋ยวไม่นะ ไม่โอเค เดี๋ยว
โอ้ เออโอ้ย ฉันไว้ใจแกไม่ได้จริง
เฮ้ยงั้นให้ทุกคน
ๆให้ก็ได้วะแต่เนี้ยคือไม่อันนี้คือมันรู้แล้วมันวิ่งมาเลย
บ็อกซี่ระดับไดเมจ
โอจะโกลเด้นเฟดดี้
ไม่วันนี้ โอ้โอ้
จะมี
มีผู้เกิดแล้ว
โอเคแล้วตอนนี้เราต้องหามันเพื่อที่จะล่อมัน
นี่ไงมันอยู่ชั้นสองมันอยู่ชั้นสองมันเกิดชั้นสอง
ชั้นสองเหรอ
ใช่
โอ้ยตกใจหมดสิงโต
ขนาดฉันแต่งตัวไม่เหมือนหมีภูแล้วนะยังคิดว่าเป็นหมีภูอีกสุดยอดจริง
ไอตัวเหลือง
ๆอ๋อตอดี โอ้ย
เอ๊ะโอเค มันอยู่ไหน
อยู่ชั้นสอง
มันไล่ใคร
ไล่เรา
เอ้า เออตอนนี้มันไล่สิงโตแล้ว
โอ้ชั้นล่างอีกอะไรวะ
ฉะนั้นหาของหาของหาหา ฮะ ทำไมตอนเสียงไม่เข้าทำไมมันแบบดวด เอ้ยนี่ไงรหัสล็อก
นั่นไงว่าเมาแล้วเปลี่ยนเป้าหมาย
มันมาอีกแล้ว
เดี๋ยวเกมนี้ถ้าเรากดกดหน้าต่างสองทีติดมันจะเป็นเข้าออกโอ้โห
กระดาษเอาไว้ไหนอะ
ตู้เซฟ
ตู้เซฟเอาไว้ไหนอยู่เขามันอยู่ไหน
ตรงตรงตรงทางเข้าอุโมงค์อะ อุโมงค์เซฟโซน
อุโมงค์ไหน
โอ้
ช่องไหนอะ
โอ้มันโผล่เมื่อเมื่อกี้ฉันโดนเกมเกรียนมันโผล่หน้าฉันเลย หนีก่อนหนีก่อน
อะเจอแล้ว เออ
เมื่อกี้เมื่อกี้ฉันเดินอยู่ใช่ป่ะฉันเห็นอย่างชัดเลยอยู่ดีมันโผล่มาเลยวับแล้วฉันก็หนีโอ้โห ทีมดี
โอเคได้ปุ่มแล้วแล้วปุ่มตรงชั้นล่างใช่ไหมถ้าจำได้
ไปหาแดงต่อดีกว่า
อีกแล้วโอ้เจอมันอีกแล้ว
อ๋อ
ทางนั้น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  ปุ่มปุ่มปุ่ม
เดี๋ยวฉันรู้สึก แปลกๆอ๋อ
แล้วทำไมต้องเดินจ้า
เดิน
มีทราบว่าตัว
เอ๋มัน
ที่ไม่ต่าง
อะไรขยับข้างล่าง
ด้วยเนี่ย ฮะ
อ่านี่ไง อ่าได้ของหนึ่งอย่างอย่างสอง ของมันหายไปหมดเลย
ไม่หายไปไหนหรอก
เอามาได้สิงโตแล้วนี่หว่า
จริงๆอ้าวไล่ไล่ก็เปิดแทนแล้วอ้าว เอาเข้าไป
โอ้ยดีอยากจำสแกลไม่นะ
ยิบเออ เรามีของสำคัญอ่ะมาเป็นไม้ต่อให้ที
อยู่ไหน
เดี๋ยวไป
โอ้
คนอยู่ที่ไหน
โอ้ย
หาหาใครเห็นโอ้โอเคมันไม่ต่อแล้วเราล่อมเราล่อมแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว อ๋อ
ล่อมันอยู่ล่อมันอยู่ จุกจุกจุก เฮ้ยเฮ้ยมันฉลาดจังเลยอ้าว
โอ้เย่ ละ เฮ้ยวันวาร์ปดักหน้า
โอ้
สิงโตสิงโตมาช่วยหน่อยมันวาร์ปดักหน้า
ไหนไหนไหนอยู่ไหน โลเคชั่นมีบอส
ชั้นบนชั้นบนชั้นบน
อ๋อ บน โอ้ฉันว่ายาสีแดงมีประโยชน์แล้วแหละ กดใช้มันก็จะวิ่งเร็วขึ้นสามวิ เออ
อยู่นี่เองเหรอเต๋อ ตอนนี้มาไล่ใครอ่ะ
นั่นดิ อ้าเหอเดินเจอมัน
โอเค
อย่าไอ้ภูอย่า อย่ากูเห็นมัน
เฮ้ยเราไม่เห็นมันมันไม่เห็นเรา
ส่ง location ไปให้
หมีภูอย่าแคมป์นะ อุ้ยตกใจโอ้โหชุดขาวเหมือนกันชุดขาวตัวเหลือง
เออดินั่นสิ่งที่เราเจอโคตรกลัวมันเลย แล้วเวลาก็โดนรถ
อยากขึ้นนะคุณภูนั่นไม่สนุกเลย เอาละ
โอเคส่งตัวแทนหมู่บ้านเลย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
จะจะได้เห็นอเมริชันครั้งแรกในชีวิต
ว่าไง ว่าไง เฮ้อมาไม่ได้ละสิเฮ้อ เฮ้อ
ล็อกอ่า แล้วเรื่องไง
โอ้
อ่าแล้วก็พบเมืองใหม่โอ้โหแหลกเลย
เอา เอ้าแล้วทำไมเรายังนับถอยหลังอยู่อะเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเราไม่ไปด้วยเหรอเอ้ยหยุดก่อนหยุดก่อน
ใช่ถ้าตายแล้วคือมันก็ไม่ได้ไปด้วย
ไม่ได้อัญเชิญมาด้วยไงไม่ได้อัญเชิญมาด้วย
หรือเปล่านะ
Your data is safe going back to the Mac lobby
ไป chapter สอง
chapter สอง
หวังว่าหวังว่า chapter สองฉันถ้าฉันดูจากฐานหอฉันว่าหวังว่ามันมันจะเป็นแค่ตัวเดียวนะไม่ใช่ไล่ล่าตัวไล่ล่ามีสองตัว
เฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นได้ไงหมีภูแบบชื่อเกมมันคือหมีภูแบบ มันคงแบบไม่ไม่ไล่ล่าพวกเราสองตัวหรอกใช่ไหม
เออใช่ใช่ เออ
อืมมีหอคอยรกร้าง ไม่ใช่หอคอยใช่ไหม แล้วบนนั้นจะมี หมาเลย
ใครมันเป็นใครเอาเอาพิพากษาเอาเอาเอา อะไรอ่ะ เอ้ยมาได้ไงเฮ้ย มาได้ไงเฮ้ย เอาละ เอาละเฮ้อเราเดินไม่ได้อ๋อ เอาละนี่แหละเอ้ยเหมือนเดดบายเหมือนกันนะเนี่ยภาพอะ
โอ้โห เหมือนนั้นเนี่ย
อืมกลางป่า
เฮ้ยตรงนี้ของเยอะจัด
โอ้ย
ตรงนี้ของเยอะจัด
เอ้ยอันนี้มันบ้านเรือการ์ตูนหรือว่าอะไรเนี่ยเอ้ยห้องน้ำเช็คเช็คเช็คช่วยด้วยเช็ค
เดี๋ยว มันมันมันขึ้นว่ามันขึ้นว่า เอ่ออะไรวะมันคือว่าน้ำท่วมได้ถูกปลดปล่อย
อะ มันมาอีกแล้วสิงโตสิงโตเองมีความสัมพันธ์เดี๋ยวล่อมันเองเดี๋ยวล่อมันเองเดี๋ยวล่อมันเอง
ไม่เราต้องหาไอ้ปลั๊กอะมันจะเป็นปลั๊กอะเออ
ไอ้เราล่อให้เราเราล่อมาให้อยู่เราล่อมาให้อยู่
เนี่ยเจอแล้วเอ้ยทำไมมันสปอนใกล้จังแต่ก็ดีละไอ้โอเค
เดี๋ยวลูกเผาไว้ไหนอะ
ล่อมันอยู่ล่อมันอยู่ล่อมันอยู่ติดหินนี่ โอ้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 
เออเหออยู่นู่นเลยมันอยู่นู่นเลยเออเหอ
โอ้ย
รูปที่สอง
ไอ้ฉลามเกมโกง
อ่ะไฟน้ำท่วมถูกเปิดใช้งานแล้วไงต่อ ไอ้เนี่ยเราเดินไปเจอของรัวๆเลย
Help me
เราเดินเจอของรัวๆเลยเราเดินไปไหนอะ ไอ้ห่วย
เดี๋ยวเมื่อกี้ฉันได้ปืนคอกนี่คอกกัน
มันดักหน้า
ว่าอุ้ยเนี่ยเราเดินเจออีกแล้วเราเดินไปเจออีกแล้ว
โอ้โห
เนี่ยเราเจออีกแล้วเจออีกแล้ว
รูปภาพดีนะเนี่ย
ไปดูเหมือน chapter สองนะอาจจะผ่านง่ายใช่ไหม โอ้ไม่
โอ้โน โดนได้ละ
โอ้ยชักกี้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 อ้า
โอ้เขาเปลี่ยนเมื่อวานเป็นเจ้าเสือเฉยเลย โอ้มันก็มาหาฉันอีก
มันมาแล้วมาแล้ว พี่กายพี่กายพี่กาย
กลางป่ามืดๆเองยังมองเห็นได้ เยี่ยมเลยหมีภู
ไปด้วย เอาโอ๊ก
เฮ้ยทำไมมันมาขึ้นรูปภาพว่ารูปภาพตรงไหนอะ
เฮ้ยไปกินโอ๊กทำไมไม่ใช่กินฉัน
เราก็โดนกินไปแล้ว
เมื่อกี้เห็นออกมาตอนน้องเลย เฮ้ยฉันโดนเกมกิน
แล้วกลายเป็นน้ำผึ้งมาแล้ว
เอ่อเอ่ออ้าว
อืมโทษที
อย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้
เมื่อกี้เกมเกียร์น่ะมันเหมือนทางมันเหมือนการเดินมันบั๊กอ่ะเดินซ้ายไปขวาเดินขวาไปซ้าย
เออเอ้ย ไอ้แต่สิงโตเมื่อกี้เราเห็นเองเดินเองเดินเองเดินชนต้นไม้นะแบบเดินเดินชนต้นไม้แบบเดินชนต้นไม้รัวๆเลย
อ๋อพี่
หมีภูช่วยด้วย
เราเราว่า
โอมนะโมตาสาภะคะวะโตอะระ
เราจะว่าอะไรดี นะ
อ้าวโอ๊ก
แล้วมันทิ้งของได้ไหมวะเนี่ย โอ้ยไม่ได้
เราไปเลย
โอ้โอ แย่ละ
โอ้โห
อู้ตีน
ว่าโพไหนวะเนี่ย เออเออโอเครู้แล้วเออ You can run away
You won't get away this time, Christopher. I know these woods better than you do.
โอ้ยพูดมากจังวะ
ภารกิจคืออะไร
With me now.
แล้วก็ไม่รู้เอ่อ อะไรอะไรอะไรหมีกระต่ายลานกยุงอะไรเนี่ย
I know these woods.
อ๋อไม่เป็น puzzle โอ้โห
Puzzle oh my god
เราต้องเก็บตัวที่เป็นสัตว์ก่อนแล้วเราไปเก็บรูปภาพก่อนแล้วเราก็วนหาว่ามันใส่ตรงไหนตั้งนาน
Away forever, Christopher.
เฮ้ยแบบนี้มันไล่สุดแบบนี้มันไล่สุดแบบนี้มันไม่ปล่อยมันกัดไม่ปล่อยอ้าวช่วยด้วยอ้าว
I can see you.
เราจำได้ว่ามันอยู่แถวนี้นะของอะ
มัน แปลว่าแมปแมปโหมดนี้มันน่าจะยากแน่เลยเพราะว่าอะไรนะมันไม่มีเลือกโหมดหรือเปล่าหรือมีนะ
มีมี วายมาไม่ได้ละสิ
This is your
ว้ายติด
home. Why do you want to leave us?
โอ้
เออ
เออ วายมาไม่ได้ดิ
ใช่
แล้วแล้วก็โดนมาขย้ำไปเลยอะ
นั่นแหละ เอาเป็นว่าเอาเป็นว่า อี พี เอ่อเอ่อ chapter สองไว้ อี พี หน้าแล้วกันนะแต่แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบ
โอเค
Five Nights at Freddy หรือเปล่านะฮะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆส่วนใครมีข้อตำหนิอะไรก็อย่าลืมทิ้งไว้ใต้ล่างนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับบ๊ายบายเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวนะ
วายมาไม่ได้ละสิวายเออ